นี่แหละค่ะคือกล้อง Auto Tracking หรือ AI ในภาพตอนกลางคืนนะคะ ภาพกลางคืนภาพนี้เนี่ยก็ยังเหมือนตอนกลางวันทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการจับ AI นะคะ บุคคลตั้งแต่หัวจรดเท้าของภาพกลางคืนเนี่ยก็เหมือนตอนกลางวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะสีผมสีเสื้อ การใส่แว่นหรือว่าใส่แมสมาหรือเปล่า แล้วก็อายุนะคะ ช่วงอายุของบุคคลที่เข้ามา แล้วก็เพศของบุคคลที่เข้ามาในเฟรมภาพเฟรมนี้นะคะ ก็ยังตรวจจับได้เหมือนตอนกลางวันเลยค่ะ อีกทั้งที่สำคัญนะคะ เรื่องของยานพาหนะยานยนต์ค่ะ รถเก๋งรถยนต์ที่เข้ามาในเฟรมภาพนี้นะคะ เมื่อเป็นตอนกลางคืนแล้วเขาแน่นอนค่ะว่าเขาจะต้องเปิดไฟหน้ารถมาด้วย แต่กล้องตัวนี้อัจฉริยะมากๆเลยค่ะ เขายังสามารถตรวจจับทะเบียนรถได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ชัดมากๆเลยค่ะ แม้ว่าจะมีไฟหน้ารถเข้ามาสะท้อนนะคะ อีกทั้งการซูมภาพเนี่ยเขาก็ยังซูมภาพในอัตราเท่าเดิมเลยค่ะ ก็คือยังเห็นบุคคลผู้ขับขี่แล้วก็คนนั่งข้างๆได้นะคะ ระบุสีรถยี่ห้อรถลักษณะรถได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนตอนกลางวันเป๊ะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆหน่วยงานไหนนะคะ มีข้อมูลของผู้ต้องสงสัยหรือว่าบุคคลผู้ร้ายที่เรามีข้อมูลเนี่ย แล้วเราก็จะเอามา search หาข้อมูล ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเข้ามาในเฟรมภาพตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ย ก็คือสามารถเก็บข้อมูลแล้วก็ search หาเขาได้ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเลยนะคะ ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจเนี่ยเข้ามาดูภาพหน้างานแล้วก็ดูของจริงได้ที่โชว์รูมเรา หรือว่าติดต่อเราได้ที่ KEDACOM Thailand นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ